ตอนนั้นนะพี่น้อง ก็สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านอีกแล้วนะครับผม อยู่กับผมนะครับ ป้าเดียวไข่ดาวเหมือนเดิม คุณอาจสงสัยกันสิว่าทำไมผมนั้นตัวดำ เพราะผมนั้นไปตากแดดมาครึ่งกว่าวัน ตัวผมได้เป็นอย่างนี้ไงล่ะ แล้วผมนั้นจะดำยิ่งกว่านี้ ถ้าผมนั้น แล้วผมก็ได้ไปโรงเรียนต่างหาก ผมต้องไปโรงเรียนด้วยแหละ ไปโรงเรียนก่อนนะครับทุกคน ข้ามเวลาไปแล้ว 15 ล้านปีต่อมา ยังมาอยู่ที่โรงเรียน แล้วก็ได้มาอยู่ที่โรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมคือบักดำ ลงครับ ลง ฮึบ ฮึบ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับพี่น้อง เราไม่ใช่โชเล่แล้ว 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 จำไว้ เราไม่ใช่โชเล่แล้ว เอ้ย สวัสดี พวกคุณเห็นผมหรือเปล่า สวัสดี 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 คุณเห็นผมหรือเปล่า อันนี้คืออาจารย์ผู้บ่าวของเรานะครับผม อาจารย์ผู้บ่าวนั้นมาพร้อมกับนักเรียนถอดเสื้อที่ผมกำลังไปว่ายน้ำ อาจารย์บ่าว อาจารย์หยง อาจารย์พงษ์ เราจะไปกับอาจารย์บ่าวก่อนนะครับผม อาจารย์บ่าว สวัสดีครับอาจารย์บ่าว อาจารย์บ่าว มึงยังอยู่หรือเปล่า ประสาทมึงยังอยู่หรือ อาจารย์บ่าว ประสาทคุณยังอยู่หรือเปล่า อาจารย์บ่าว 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 โอเคครับอาจารย์บ่าว เราจะเรียนเรื่องอะไรกันดีครับ วันนี้น่ะเหรอ โอ้ วันนี้อาจารย์บ่าวจะสอนเรื่องการยิงปืนยังไงให้เป็นนะ ถือปืนมาหนึ่งกระบอก แล้วไงครับอาจารย์ แล้วก็ยืนนิ่งๆ หายใจลึกๆ อ๋อ ผมมาเรียนวันแรกเขาเลยถามผมนะครับว่าอายุเท่าไหร่นะครับผม ผมก็เลยต้องตอบเขาไปว่า กูดำ แล้วเราก็ทำการเรียนจบเป็นวิชาแรก แล้วก็เรียนจบเป็นวิชาแรก วิชาต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์ อ่ะ ครูหายได้หมด โอเค ตอนนี้ครูกำลังพาผมไปที่โรงเรียนกันนะครับผม ครูคณิตศาสตร์กำลังผมไปนะครับ ตรงนี้ครูเขาได้จอดนะครับ ครูเขาได้จอด ครูเขาได้จอดนะครับ ครูเขาได้จอด แล้วครูเขาก็ทำการหั่นแน่นะครับ ตอนนี้ครูกำลังพาผมไปส่งนะครับ ครูกำลังพาผมไปส่ง ครูใจดีจุงเบย เฮ้อ เฮ้อ คันนี้ครับ ผมต้องการ อันนี้วิชาศิลปะนะครับ ครับครู สวัสดีครับครู เอาหวัดดี เด็กเดียวไข่ดาว นั่น เห็นไหม หวัดดี วันนี้ครูสอนจะมาเรื่องอะไรนะครับผม วันนี้ครูจะมาสอนขับรถปิกอัพ ปิกอัพหรือบิ๊กฟุตครับ บิ๊กฟุต ขั้นตอนแรกเธอเข้าไปดูเครื่องคอมพิวเตอร์ คาร์โบไฮเดรตสินะ ถ้าจะสอนเรื่องศิลปะเนี่ย เธอก็ต้องทำการขับรถให้เป็น ศิลปะในครูวาดเองแล้วมันก็เป็นจริงเลยล่ะ จริงเหรอครับครู จริงสิครับ Very good. แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะครับครู เพราะว่าครูนั้นวาดเองยังไงล่ะ ครูนั้นเป็นช่างซ่อมแล้วก็ช่างวาดรูปด้วยเลย เธอรู้หรือเปล่า ไม่รู้ แล้วครูท่านนี้มีอะไรจะสอนหรือเปล่าครับ ไม่ งั้นเอาเป็นว่า งั้นก็ คลิปนี้มีอะไรมาก เบื่อๆ เพื่อทุกคนก็คิดกันได้ นำเสนอ บักดำ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ลาก่อย อะไรอายุบจู ปังยา